ใครอยากจะพัฒนาจิตวิญญาณของคุณให้เข้าสู่มิติที่สูงขึ้น หรือมิติที่ห้าให้ฟังคลิปครูให้จบคลิปนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวครูจะเฉลยนะคะ ฟังครูให้จบนะ มิติที่ห้านะคะ เป็นมิติที่บรรลุธรรม เป็นมิติที่มีความรักแบบไร้เงื่อนไข เป็นมิติที่ตัวเราของเราหรือตัวตนนั้นลดลงค่ะ เดี๋ยวครูจะอธิบายตั้งแต่มิติที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ มิติที่หนึ่งคือมิติที่เชื้อโรคเขาอยู่กันค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ มิติที่หนึ่งคือมิติที่เชื้อโรคเขาอยู่กันนะคะ มิติที่สองคือมิติที่หินต่างๆ หรือควอนตัมต่างๆเขาอยู่ อันนี้เรียกว่ามิติที่สองค่ะ ส่วนมิติที่สามนะคะ คือมิติที่มนุษย์ที่เราอยู่ มีการกินอยู่อาศัยแล้วก็ดำรงชีพเพื่อการอยู่ต่อไปนะคะ จนกว่าเราจะเสียชีวิต อันนี้เรียกว่ามิติที่สามหรือมิติของโลกมนุษย์ค่ะ ส่วนมิติที่สี่คือมิติที่ใครอยู่คะ เปรต อสุรกาย พรหมนะคะ รวมถึงสัตว์ประหลาดต่างๆที่อยู่ต่างดาวพวกนี้เขาจะอยู่ในมิติที่สี่นะคะ เทวดาต่างๆทั้งหมดอยู่มิติที่สี่ทั้งหมด ส่วนมิติที่ห้าเป็นมิติแห่งการบรรลุธรรม แล้วก็ตัวเราของเราที่ยึดกายนี้ว่ากายนี้เป็นของฉันลดลงค่ะ ใครที่อยู่ในมิตินี้นะคะ จะเป็นคนที่นะคะเริ่มยกระดับจิตสูงขึ้นจนเข้าสู่การบรรลุธรรม หรือไม่บรรลุธรรมก็เฉียดเฉียด เอาเป็นว่าถ้าคุณมีจิตเหมือนพรหมเหมือนสูงกว่าเทวดานะคะ คุณก็สามารถนะคะอยู่ในมิตินี้ได้ในขณะที่คุณยังอยู่อาศัยในโลกใบนี้นะ แต่ถ้ายังไม่สามารถเป็น พระ พระโสดาบันหรือพระสกิทาคา คุณก็ยังแค่อยู่ระหว่างมิติสามกำลังจะข้ามมิติที่สี่ ว-, วิธีที่จะทำให้คุณอยู่ในมิติที่ห้านี้ได้คือการบรรลุธรรมและการปฏิบัติธรรมอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนโดยการดูพระไตรลักษณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปดูยังไงคะครูดูอารมณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปทุกๆอารมณ์อันนี้คือให้จิตเป็นตัวพิจารณาแต่ไม่ใช่คิดนะเอาสติไปกำหนดรู้อารมณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป เมื่อคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆสังเกตเมื่ออารมณ์ต่างๆทุกอย่างดับมันจะมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นอะไรคะความรู้สึกใหม่ของคุณเกิดขึ้นให้จับสภาวะนั้นจิตดวงใหม่ที่คุณเกิดขึ้นเรื่อยๆคุณจะเริ่มเข้าสู่มิติที่ห้าเพิ่มขึ้นแต่ถ้าคุณไม่ดูเลยคุณก็จะหลงอยู่ในมิติที่สามนี้ตลอดไปค่ะ ลองทำดูนะคะ